สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาที่สำเพ็งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใกล้ช่วงวันคริสต์มาสกับวันปีใหม่นี่ร้านในสำเพ็งนะคะ จะมีของขายอะไรบ้างนะคะ เวลาเดินในซอยก็ต้องระวังรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับด้วยนะคะ ที่ขับเข้ามาในซอยนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านขายกล่องใส่อาหารนะคะ แก้วเก็บความเย็นนะคะ อันนี้เป็นร้านขายผ้า เดินไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นร้านขายกระเป๋านะคะ เป็นโปสการ์ดนะคะ ขายพัดนะคะ นี่ก็ยังเป็นขายพัดแล้วก็จะมีกำไลข้อมือนะคะ ร้านขายรองเท้าค่ะ สีหวานๆนะคะ ดูอันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถ้าใครหิวก็รับประทานได้นะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้นะคะ ดู สองข้างทางนะคะ อันนี้เป็นสายลุงนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋า จะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวมันเดินมานี่
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะคะ นี่เป็นร้านขาย พวกลูกปัดนะคะ พวกร้านขายสร้อยข้อมือค่ะ อันนี้ก็ไฟปีใหม่นะคะสำหรับตกแต่งนะคะ ก็ เห็นเป็นหมวก Christmas นะคะ อันนี้ชินจังค่ะ ตัว59 2ตัว100ค่ะ อันนี้หมูเด้งนะคะ พวกตุ๊กตาพวงกุญแจค่ะ นี่เป็นร้านขายมีดนะคะ เป็นพวกตุ๊กตานะคะ น่าจะเป็นพวกกล่องสุ่ม นี่เป็นพวก ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนะคะ หมอนรองคอค่ะ 80 บาทนะคะ เดี๋ยวจะข้ามไปอีกซอยนะคะ ต้องระวังรถด้วยนะคะ อันนี้เป็นร้านตกแต่งเกี่ยวกับ Christmas นะคะ ก็จะมีกระดาษห่อของขวัญ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ก็จะมีไฟกระพริบนะคะ แล้วก็ เดินเข้าไปอีกนะคะ อันนี้เป็นซานตาคลอสนะคะ ตัวสูงเท่าคนเลยค่ะ รูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็มีต้น Christmas ประดับไฟนะคะ ตัว snowman นะคะ ใส่หมวกสีดำ อันนี้ก็ต้น Christmas นะคะ แล้วก็ snowman ค่ะ ดูคนในร้านนะคะ ก็เยอะนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะเข้าไหม นะคะ ร้านนี้ อันนี้ snowman นะคะ กลุ่มของ snowman นะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะคะ อันนี้เป็นกวางเรนเดียร์นะคะ คนจะเยอะหน่อยเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปนะคะ ตามน้องเข้าไป ตุ๊กตาซานตาคลอสนะคะ แต่เราเข้าไปข้างในนะคะ ดูว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ต้น Christmas ต้นน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นของประดับตกแต่งต้น Christmas นะคะ นี่ถุงเท้านะคะ อันนี้สำหรับแขวนต้น Christmas นะคะ อันนี้เป็นซานตาคลอสตัวน้อยนะคะ เป็นตุ๊กตาซานตาคลอสค่ะ นี่แล้วก็มีตัวกลางๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ คุณลุงซานตาคลอสนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆ ดูค่อยๆดูไปนะคะร้านนี้ก็จะเกี่ยวกับซานตาคลอสนะคะเกี่ยวกับวัน Christmas นะคะ นี่เราเข้ามาอยู่ในส่วนของต้น Christmas นะคะที่ประดับตกแต่งเอาไว้นะคะ ติดไฟแล้วก็ จะมี snowball Merry Christmas นะคะ เห็นอันนี้จะเป็นเขาเรียก snowball ใช่ไหมคะเป็นรูปซานตาคลอสนะคะ อันนี้ เรามาดูนะคะก็มีรูปแบบต่างๆนะคะ
ได้ไหมฮะ ได้เลยไป หนูบอกว่าเป็นตัวม้า ที่ให้เขาเป็นตัวม้า
กำลังจะเดินออกไปทางหน้าร้านนะคะ ก็จะเจอ คุณลุง Christmas คุณลุงซานตาคลอสนะคะ ทางด้านนี้ก็ เดี๋ยวเราออกทางด้านนี้คนจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ผ่านพวกเครื่องประดับ เจอของตกแต่งต้น นี้ ก็จะเป็น snowball นะคะ ข้างในก็จะเป็นลุงซานต้านะคะอันนี้ลุงซานต้าขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็เดินออกมาจากร้านแล้วนะคะ ชื่อร้านบริษัทเป่าฟงเทรดดิ้งจำกัดค่ะ แล้วเราก็จะเดินต่อไปนะคะ จะเป็นพวกกิ๊บติดผมนะคะ
หมดแล้วใช่ไหม
เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ดูร้านสองข้างทางไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้คนเริ่ม เยอะแล้วนะคะ เริ่มแน่นนะคะ ต้องค่อยๆเดิน ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของที่เกี่ยวกับวัน Christmas นะคะ
ซื้อไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสมา
ก็จะมีชาวต่างชาติ มาเข้ามาในสำเพ็งด้วยนะคะ คงมาดูของนะคะ
เพราะว่าถ้าไม่นั้นเนี่ย เดี๋ยวนะถ้าไม่นั้นเนี่ย ใส่เลยแล้วก็ เป็น
เมืองจีนอาจจะ300เอง
ไม่ใช่ฮะ
เมืองจีนอาจจะ300
ลูกโป่งไม้โป่งลงมีโป่งมาขาย ตั้งแพ็คเลยจาก150 บาทนะมี6เส้น มียาว2 เมตรเดียวพอเหรอ
โอ้แล้วก็ขู่
ไม่พอแล้วก็ใครจะขยับ
หนังกำพร้าออกค่ะ
จะเห็นว่ามีชาวต่างชาติมาสำเพ็งด้วยนะคะ น่าจะมาเดินดูสินค้านะคะ เพราะราคาไม่แพงค่ะ
Cuando pillas calle.
ปั๊บรายละเอียดคุยกับพี่เผือกเลยแล้วกันพี่เผือกน่าจะเข้าไปแล้วล่ะ
ผมแม่เลยนี่
แต่คน
ติดแน่นมากเลย
<laughs>
โลนึงมี12
12แต่นี่มันมีแค่8
ปีด้วย
ตบจมูกจะต่อย
2 3 2 3ว่าไปทางนู้น
ชมพูเข้มก็ได้ เพราะว่าต้น
ชื่อมาลูกบัส
ใบเดียว
ใบเดียว การเลย ว่างี้จะชอบเลย ยุ่ง
คนเริ่มไม่แน่นนะคะ อันนี้จะข้ามเข้าไปอีกในซอยหนึ่งนะคะ ก็ยังเกี่ยวกับ การประดับตกแต่งคริสต์มาสอยู่นะคะ
ไม่ได้เมื่อวานดีกว่าว่าไป6,000 โอ้โห 1,000 กว่าบาท
เราจะไปดูนู่นไม่ได้เลยดูดิ
รักแมวปากถูค่ะแมวปากถูได้ค่ะแม่ จะเลือก
อ๋อ ขอใครไม่วัดยัง
ตัวเลย
ยกหลงละ500
คุณชอน
อันนี้ค่ะร้านขายฝรั่งดองนะคะ ก็ต้องระวังมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้เราเดินมาสุดทางแล้วนะคะ ก็ จะเดินย้อนกลับไปทางเยาวราชนะคะ ตอนเดินย้อนกลับไปทางเยาวราชก็มาเจอชุมชน เลื่อนลิฟต์นะคะ ทำเป็นตึก คล้ายๆกับสถานีสามยอดเลยนะคะ ตัวตึกนะคะ สวยดีนะคะ แต่เราก็จะเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ชุมชนเลื่อนลิฟต์นะคะ ก็จะมีลาน ต่างๆสวยดีนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะ กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ติดตามชมกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ